เฮ้ยตอนเราทำอะไร เฮ้ยพี่คิวให้หมดเลยอ่ะ อุ้ยดูเห็นพี่เธอ เฮ้ยดูดิตกใจหมดเลยอะขนาดเรายังกลัวเลยนะ พี่คิวรีบเปิดไฟเลย ออกให้ห่างออกให้ห่างเอา แล้วพี่เซอร์คนเนี้ย พี่คนหนูทำอะไรไม่ถูกเลยอะพี่ให้พี่คิวถอด ผ้าออกมา ไม่ตกใจ ทุกคนถึงกับต้องสวดมนต์ เอา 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 เฮ้ยเอาให้อีกเอาให้อีก เฮ้ยพี่ทอยจับอ่ะพี่ทอยจับนะคะพี่ทอยจับ แล้วก็ คือส่วนพี่ นะคะก็ นี่ <laughs> ก็ พี่คิวของวัดไม่ใช่ของพระไปแล้วนะคะแล้วก็ ส่วนพี่ต้องขอพระไปให้อีก กระเจิงเลยอ่ะ ยังลำไม่หยุดนะคะทุกคนยัง เกินกรีดอะทุกคน นี่กระเจิง เฮ้ยหัวใจเราแบบ หัวใจของ หนูมันเต้นตุบตุบตุบเลยอะ ทุกคนเราเดี๋ยวจะลองย้อนดูนะทุกคน ที่ของบ้านก็จะเป็น พี่คิวแอดตั้งกล้องไว้นะคะ เฮ้ยพี่เอิญเคยเป็นนางรำมาก่อนนะทุกคน พี่เอิญ พี่คิวเดี๋ยวพี่คิวก็ตื่นมาดูนะทุกคน คอยดูนะทุกคนเดี๋ยวก็จะหนีกระเจิงหมดเลย พี่คิวไหว้พระนะทุกคน โอ้โหแล้วคนนั้นสิถึงกับลุกขึ้นเลยอะ พี่เอิญลุกเมื่อไหร่คนนั้นลุกตามนะทุกคน เปิดไฟพี่คือเปิดไฟแล้วทุกคน เฮ้ยอันนี้กลัวมากเลยอะโอ้ พี่ซอ กระเจิงนะคนเดี๋ยวพี่ทอยก็จะตื่นนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่คิวจะเอาพระเนี่ยมาคล้องคอพี่เอิญไว้นะทุกคน โอ้ยทุกคนดูดิ พี่สาวกลัวเลย โอ้โห โอ้โหพี่คิวให้แล้วคนนี้เขายังให้ตามแบบ ทุกคนเดี๋ยวพี่พลอยนะคะก็จะจับนะคะ เนี่ยพี่จะ พี่โซกลัวเลยอะ กลัวมาก กระเจิงนี่กระเจิงนี่กระเจิงนี่กระเจิงเลยจังหวะนี้ คือทุกคนกลัวหมดเลยในเนี้ยขนาดพี่คิวยังกลัวนะทุกคน เฮ้ยพี่ เอิญกรี๊ดเหมือนแบบพี่เอิญกรี๊ดแบบดีมากเลยอะ พี่เอิญกรี๊ดเหมือนนะทุกคนแบบกรี๊ดแบบน่ากลัวมากอะพี่เอิญ <laughs> ทุกคนกลัวหมดเลยคนกลัวพี่เอิญมากเลยอะ เดี๋ยวนี่ดูช่องพี่เอิญจริงๆนะทุกคนนี่เห็นไหม โอ้โห31 มกราคมวิโหนมันเป็นวันเดียวกับไอ้นั่นเลยทุกคน หรือเปล่าวะอ๋อนี่มัน แต่ว่าอันนี้มันเป็นพ.ศ. 2565ดีกว่า ขอโทษ แต่ว่ามกราไงทุกคน นี่ไงคนถ่าย เราทุกคนกลัวพี่เอิญหมดเลยนะคะ เนี่ยพี่สองคนเนี้ยเนี่ย พี่สองคนเนี้ยที่นอนเตียง ด้านซ้ายนี่แหละค่ะเขากลัวพี่เอิญมากเลยแม้กระทั่งพี่คิวแฟนพี่เอิญนะ
พี่ไม่ได้ขอไว้หรอ
โอ้ใบใช้เองเลย พี่เอิญจะเอาอ่ะ ขอยังไงเลย คือทุกคนงงหมดเลย โอ้โห ไม่รู้จะจับต้องโยนหมดเลย โอ้เต็มเต็มเอาโยนเข้าไปโยนเข้าไปโยนเข้าไป
แล้วมันพักไหลแบบลำใช่ไหมครั้งแรกกูจะแก้เท่านั้นแหละ แต่ดีรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นคนจิตอ่อนใช่ไหมแล้วเอิญก็เลยอยากลองรำพอเอิญแบบรำมันก็ขึ้นมาใช่ปะแล้วทีนี้มันก็แบบน้ำตาเอิญเริ่มไหลแล้วเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวอะไร
ใช่ใช่ดีเอาจริงนะไม่ใช่ไม่เคยนะเอิญก็รำนะ เอิญก็ ตัวเองเหรอมันแบบไม่ได้ตัวเองเหมือนเอิญก็พยายามที่จะให้เอิญแบบรำ
วันนี้นะคะเราก็ตอนบ่ายนะคะครูเราก็
มันก็แบบ
ตอนบ่ายครูเรานะคะเราจะมีประชุมนะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเดี๋ยวเราจะสนับสนุนโรงเรียนวัดลาดบัวขาวให้ทุกคนดูนะคะ ครูเราชื่อครูเกต คนที่ไม่สนิทที่สุดคือผู้ชาย IPP ถ้า IPP มาเห็นคลิปนี้นะคะบอกเลยว่า
เราก็ขอขมา ท่านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าอีกอย่างเรื่องการอัดคลิปด้วยเอิญจะต้องขอ
ไม้กวาด รอนะคะนู่นค่ะไม้กวาดค่ะไม้กวาดนะคะ
นะคะแต่ก่อนที่เอิญจะมาแกล้งพวกพี่ๆนะทุกคนนะนี่ขออนุญาตไว้แล้ว และเอิญขอบอกอีกครั้งนะไม่มีเกี่ยวอะไรกับเจตนาที่เอิญทักเลย เพราะอีกอย่างด้วยความที่เอิญเคยเป็นนางรำด้วยเอิญรำเป็นเข้าใจปะ
แต่ก่อนเออเคยเป็นนางรำ
ใช่
คือต้องแนะนำ
รู้ว่ามาขยับเองไหม เออลองดูทีดิ มันก็จะไม่เห็น โอ้ยตรง
บางคนผิดได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เล่นเล่นไหนเลย
แต่ดีรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นคนจิตอ่อนใช่ไหมแล้วเอิญก็เลยอยากลองรำพอเอิญแบบรำขึ้นมา บอกอีกครั้งนะไม่มีเกี่ยวอะไรกับเจตนาที่เอิญทักเลย เพราะอีกอย่างด้วยความที่เอิญเคยเป็นนางรำด้วยเอิญรำเป็นเข้าใจปะ
แต่ก่อนเออเคยเป็นนางรำ
ใช่
คือต้องแนะนำแนะนำนาง
มองกว่า
อ่านรู้ตัวว่า ไม่เมื่อกี้ใครเห็นบ้างตอนที่ไปที่ศาล เอาอีกแล้ว ไม่จริง
จ้าเม
ถ้าต้นไม้นี้มันมีแมงสาบบางตรงนั้นคนนั่งยองอยู่ แล้วก็หันหน้ามามองเราอะจริงๆแต่ที่ว่าเขาหันไปดูอะแต่ไม้ที่ว่ามันเป็นต้นงูอะน่าจะสีตรงนั้นอะแล้วมันจะมีอ่าง
เขาอาจจะเป็นเจ้าที่ที่นี่
เจ้าที่เขา
เขา ฟังนะ ที่ไหนก็ตามย่อมมีเจ้าที่ อยู่ที่ว่าเราลบหลู่ท่านหรือไม่ แต่วันนี้ที่เรามาถ่ายคลิปที่เนี่ยเราไม่ได้มีเจตนามาลบหลู่แค่ถ่ายคลิปเป็นคอนเทนต์และอีกอย่างเอิญขออนุญาตท่านเรียบร้อยนั่นแหละค่ะทุกคนโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
นี่คือขนลุกเลย
subscribe กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราก็อย่าลืมไปติดตามช่องเขาช่อง นะคะทุกคนช่องเรานะคะทุกคน มาภาษาแม่ซอนะคะ
แต่ถ้ายังไม่ค่อยจบ ก็จะกดออกไปคลิปอื่น โหคนกลัวมากมาก